สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอ all in อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ ตอนนี้เหล่านักเตะ สามสิบสอง คนของแมนยูค่ะเดินทางไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันว่า สามสิบสอง คนนี้มีใครบ้าง แต่คนที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยนะคะ ก็จะมีแก๊งที่จะต้องย้ายออกไปหนึ่งเลยก็คือมาร์คัส แรชฟอร์ด เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่บาร์เซโลนาแล้วนะคะ แล้วก็มีภาพหลุดว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการถ่ายทำวิดีโอโปรโมท ก็เห็นมีตู้โทรศัพท์สีแดงเป็นตู้แบบของแบบอังกฤษนะคะ ก็เป็นการสื่อว่าเออนักเตะคนนี้มาจากอังกฤษนะคะ เดี๋ยวต้องรอติดตามกันอะแล้วก่อนจะไปอัปเดตรายชื่อโอปออัปเดตเรื่องแรชฟอร์ดไปก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้จะเปิดตัวก็ตามนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะกับบาร์ซ่าได้อยู่เนาะ เพราะว่าทางบาร์ซ่าเนี่ยก็จะมีเรื่องกฎการเงินนะคะ ซึ่งตามกฎของ la liga เนี่ยสโมสรก็จะสามารถใช้จ่ายได้ตามที่สโมสรหารายได้เข้ามาเท่านั้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบาร์ซ่าเนี่ยยังมีเวลาจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ตอนนี้ก็ต้องไปเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องการขายนักเตะอาจจะไปลดค่าเหนื่อยของนักเตะหรือว่าไปเพิ่มรายได้ ซึ่งเขาก็มั่นใจว่าแรชฟอร์ดนั้นจะสามารถลงทะเบียนทันแน่นอนนะคะอ่ะหนึ่งรายชื่อที่จะไม่ได้ไปคือแรชฟอร์ดนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีพวกกานาโช แอนโทนี มีเอ่อซานโช อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งซานโชตอนนี้ก็มีข่าวหลักๆก็เป็นทางยูเวนตุส เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะจบลงยังไง ส่วนอีกคนที่ไม่มีชื่อก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นเองนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวจะตามไปทีหลัง ตอนนี้ก็อาจจะด้วยเหตุผลส่วนตัวเนาะ อ่ะทีนี้ไปดู สามสิบสอง รายชื่อนะคะ ก็ไปเริ่มกันที่ ผู้รักษาประตูกันก่อนนะคะ อังเดรโอนาน่าไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ตามนะคะ ก็คาดว่าจะไปแบบรักษาตัวที่นู่นแล้วก็หวังว่าจะกลับมาทันเกมที่เจอกับอาร์เซนอลตอนเปิดฤดูกาลนะคะ นี่ก็เป็นความคาดหวังของเจ้าตัวแล้วก็ของสโมสรยูไนเต็ดด้วย ซึ่งในเรื่องของการเสริมผู้รักษาประตูเนี่ยถึงแม้ว่าจะเสริมใครเข้ามาก็ตามโอนาน่าก็มีโอกาสที่จะอยู่ต่อนะคะอ่ะโอเค นอกนั้นก็จะมีอัลไทบายินดี ทอมฮีตัน เดมอตมี แล้วก็วิลเมอร์ด็อกนะคะ ซึ่งในช่วง pre-season นี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นการใช้อัลไทบายินดีไปเนาะ ส่วนกองหลังค่ะก็จะมีดาโล มัตไทเดลิก ดอกู ไทเลอร์ เฟรดิสันนะคะ เอเดนเฮเวน เดียโก เลออน มาติเนส นุแซมัสราอุย ริส มันโล ลูกชอ เลนนี่ โยโร นะคะ ส่วนกองกลาง คาเซมิโร่ โทบี้ คอริเยอร์ บูโน่ เฟร์นันเดส แจ็ค เฟลเชอร์ เซกูโคเน่ คอบบี้ เมนู เมสันเมาส์ มานูเอล อูกาเต้ ค่ะ กองหน้าก็จะมีอามัด รัสมุส ฮอยลุน แล้วก็มีมันตาโต ชิโด โอบิมาติน อีธาน วิลเลียม โจชัว เซิร์กซี มาทิส คุนยา ไบรอัน เอมโบโม นะคะ ก็มี สอง ตัวที่เราได้มาทั้ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เดินทางไปด้วย แต่ทีเนี้ยเท่าที่ดูรายชื่อแล้วเนี่ย ดาวรุ่งไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยถ้าเรามานับๆกันน่าจะมีสัก ยี่สิบ คนที่ สมมติเปิดฤดูกาลมาแล้วจะใช้เป็นตัวหลักตัวที่ rotation กันได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูหนึ่งตำแหน่งตอนนี้ที่แมนยูตามหาอยู่ก็คือกองหน้านั่นเองอย่างที่อัปเดตกันไปเนาะซึ่งก็มีชื่อของเบนจามินเชสโกเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ตัวเลขค่อนข้างสูงเลยทีเดียวล่ะอาจจะเอ่อเป็นข่าวแต่ว่าแมนยูจะคว้ามาได้ปอก็มีความยากอยู่นะคะ ก็จะมีแจ็คสันโอลิวัตกินโอลิวัตกินเนี่ยเชื่อว่าหลายคนถ้าเทียบกับแจ็คสันดูซาวเสียงไปทางนั้นมากกว่า แต่ปอไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ฟังคลิปอยู่เนี่ยอยากได้ใครมาเป็นกองหน้านะคะอ่านี่คือทั้งหมดของโอปอ all in สำหรับการรายงานในวันนี้ค่ะ